ประกาศประกาศลูกค้าที่ใช้รถจักรยานยนต์ Honda สามารถนำรถเข้ามาเช็คระยะซ่อมบำรุง ได้ที่ศูนย์บริการ Honda Sahapanich และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลารอคิวนาน วันนี้มีอะไรจะบอกเราจะมาแนะนำวิธีการจองคิวในระบบ Line Sahaconnect สำหรับลูกค้าที่ซื้อรถกับทาง Honda Sahapanich นะคะ สามารถเข้าไปจองคิวได้ที่ Line Sahaconnect ค่ะ โดยเข้าไปที่เมนูบัญชีส่วนตัว กดที่รถของฉันนะคะ จะมีรถของลูกค้าที่เคยซื้อกับเราขึ้นมาในระบบ และกดเข้าไปที่ตัวรถได้เลย ลูกค้าสามารถเลือกสาขา วันเวลาที่ต้องการนัดหมาย และสามารถดูค่าใช้จ่ายคร่าวๆ ได้ที่ระยะทางที่ต้องการตรวจเช็คได้เลย หลังจากนั้นให้เรากดยืนยันและเข้ามาตรวจเช็คตามเวลาที่นัดหมาย ขอแนะนำให้มาก่อนเวลาสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ส่วนลูกค้าที่ไม่ได้ซื้อรถกับเราก็ไม่ต้องน้อยใจไปค่ะ สามารถนำรถเข้ามาตรวจเช็คที่ศูนย์บริการของเราได้ตามปกติเลย ทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการบันทึกข้อมูลรถจักรยานยนต์ของลูกค้าเข้าระบบ ครั้งต่อไปค่ะ ลูกค้าก็สามารถที่จะจองคิวตรวจเช็คในระบบ Line Sahaconnect ได้เช่นกัน เป็นยังไงบ้างคะกับวิธีการจองคิวการตรวจเช็ครถจักรยานยนต์ Honda ผ่าน Line Sahaconnect ทั้งง่ายสะดวกและก็ประหยัดเวลามากๆเลยใช่ไหมคะ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ และบอกต่อข้อมูลดีๆด้วยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน มีอะไรจะบอกบอกทุกเรื่องที่เรารู้ให้คุณทราบ